โอ้ยดูรางวัลเงินรวมเท่าไหร่ดูดิ ได้อยู่นะ อย่างนี้มันต้องอัดแล้วฮะ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่หลามพาลุยเหมือนเคยนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับเกมสุดฮิตนะยอดฮิตของ PG นี่เองฮะเป็นเกมค็อกเทลของเรานี่เองนะฮะเดี๋ยวนี้พี่หลามจะพาลุยเกมนี้ว่ามันดุเดือดยังไงนะฮะเดี๋ยวจะมีวิธีการเล่นแบบเบื้องต้นด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไม่รีรอเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย สำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยดิมันเป็นยังไงนะ นี่ฮะ โอเคมาเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผมนะเป็นตัว scatter นะฮะตัวนี้นะสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะทุกคนนะ ล่างมาก็เป็นตัว Y สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ฮะเป็นรูปผู้หญิงถือแบบคล้ายๆถือค็อกเทลอยู่นะ ด้านล่างก็เป็นนี้ฮะตัวคูณตามนี้เลยนะทุกคนนะ นี่มีแบบว่าซิกงซิก้าด้วยนะฮะตัว AKQ นะฮะ J10 แบบนี้นะรูปร่างเป็นแบบนี้ฮะตัว Y ที่มาเป็นแบบนี้นะถ้ามันลงมาเป็นแบบนี้นะ นี่ฮะเป็นแบบนี้เลยฮะ อย่าลืมนะ scatter ต้องลง4ตัวเท่านั้นนะ4ตัวปุ๊บนะจะได้เล่นนะฮะ10ฟรีหมุนเลยนะ ได้ฟรีเกมมาหมุน10หมุนทีทันทีเลยนะฮะเนี่ยเป็นแบบนี้นะนี่ไง feature การหมุนฟรีเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ นี่เป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าใครใจร้อนนะ มีการซื้อ feature ด้วยนะ ในเกมนี้มีการซื้อ feature ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับผมนะ ไม่รีรอเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะ จัดไปฮะ เริ่มต้นจาก bet น้อยๆไปก่อนแล้วกันนะพี่หลามบอกนะ ไปไม่รีรอจัดการเลย50หมุนลุย วันนี้มีทุนอยู่ 1,950 บูทนะประมาณนี้นะฮะ จัดเทอร์โบเลยฮะไม่รีรอนะจัดไปฮะ ดูสิวันนี้ว่าพี่หลามจะเมาไหมวันนี้พี่หลามจะเมาไหม ไหลมา สวย scatter มายังไงฮะวายลงแบบนี้สวยๆแบบนี้ชอบเลย หลามชอบเลยฮะหลามชอบแบบนี้ฮะ จัดมาฮะวายลงโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมเอา scatter ลงเลยชุดนี้จัดไป มาไงเฮียชอบ หลามชอบแบบนี้หลามชอบ90 10หมุนฟรีนะ10หมุนฟรีนั่นซิมจะให้เราเท่าไหร่นะวายลงสวยฮะโอ้โหเต็มเครื่องชุดนี้500จัดไปฮะเหลือ8หมุนฮะ โอ้โหรางวัลก้อนโตมาก่อนเลยฮะไม่รีรอนะไม่รีรอเลยนะ จัดไปฮะ สวยๆวันนี้โชว์ขาอ่อนสักหน่อยเดี๋ยวก็แผ่แม่แบ้ให้ด้วยนะ เหลืออีก8หมุนฮะมาลุ้นกันฮะเหลืออีก8หมุนฮะพี่หมึกช่วยเชียร์พี่หมึก พี่หมึก โอ้โหหลับอยู่นั่นพี่หมึกช่วยเชียร์หน่อย จัดไปชุดนี้ยังไงฮะ โอ้โหเหมือนวายมันจะลงเลยนะ โอ้โหเคเต็มเครื่องวายเต็มเครื่องหรือเปล่าเต็มเครื่องหรือเปล่าฮะชุดนี้คูณ10ไหลมา 2,500 มาก่อนฮะชุดนี้จัดไปอีกก้อนโตหนึ่งโอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้โหไม่ทำให้ผิดหวังจริงพี่ค็อกเทลวันนี้เมาแน่แม่จ้า จัดไปอีก 2,500 ไหลมาฮะ เอาแล้วเริ่มเป็นเกาะเป็นกำแล้วเริ่มเป็นเกาะเป็นกำนะโอ้โหขนาด bet ต่ำๆแบบนี้ยังมาเลยฮะจัดไปฮะเหลือ4หมุน มาหน่อย วายลงอีกแล้วสวย K กับ10ไหลมาฮะวายลงตรงกลางขอเชื่อมหน่อยมีจัดไปฮะ ชามะนาวโอ้โหยังไงฮะเคมา ชุดนี้โอ้โหมาอีก3ชุด ไม่ธรรมดาค็อกเทล เฮ้ยมาได้อยู่นะมาได้อยู่นะ ชุดแรกก็หวานแล้วนะชุดแรกก็หวานนะโอ้โหมันจะเมาไหมเนี่ย จัดไปฮะเหลืออีก2หมุนไหลมาฮะ คูณ12ชุดนี้ยังไงวายลงไหมโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมว่ะ โอ้โหอีก1หมุนขอหนักๆหน่อย โอ้โหยังไงวะเนี่ย เมื่อกี้ให้มา3ชุดเลยนะชุดนี้ยังไงฮะโอ้โหดูรางวัลเงินรวมเท่าไหร่ดูดิ ได้อยู่นะ อย่างนี้มันต้องอัดแล้วฮะหลามว่าอย่างนี้มันต้องอัดแล้วฮะกดปิดเลยเราต้องอัดแล้วฮะ มันมาแบบนี้เนี่ยหลามขออัดเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ จัดไปฮะอีก1คูณ1ไปเลยเป็น40ไปเลยแล้วกันนะจัดไปฮะ50หมุนลุย หลามว่ามาอ้าวชุดเดียวมาเลย เฮ้ยกดทีเดียวมาเลย โอ้โหมันไม่ธรรมดา โอ้โหจากประสบการณ์ที่เล่นมัน115 ปีนะโอ้โหหลามว่ามันมาแน่จริงๆนะ เล่นง่ายจ่ายจริงๆว่ะเฮ้ย สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยคูณ4ไหลมาฮะ อีก8หมุนหวานเจี๊ยบ ค็อกเทลลงหนักๆหน่อยโอ้โหช่วงนี้โชว์ขาอ่อนไป1ทีเฮ้ยขยี้ พันสองสวยว่าสวยว่า bet 40บูดมาเหมือนกันเว้ยเฮ้ย เมื่อกี้ bet 20เพิ่ม bet 40ก็มานะ แปลว่าลายมันให้ช่วง bonus time มันต้องมาแล้วแบบนี้วะ นานๆขึ้นบกทีต้องหนักๆหน่อยขอหลามเมาหน่อย ขอหลามเมาหนักๆหน่อย อีก4หมุน มาหน่อยเถอะ โอ้โหเพลงมันมาด้วยว่ะ โอ้โหเอวมาดิ โอ้โหยังไงเต็มเครื่องหรือเปล่า โอ้โหเต็มแผงแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิฮะเฮ้ย ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดมาแน่แม่จ๋า โอ้โห ทีเด็ดทีเด็ดอันนี้เฮียชอบหลามชอบแบบนี้หลามชอบ เฮ้ยมาง่ายไปไหมอ่ะ รางวัลก้อนโต 2-3 ชุดแล้วว่ะไม่เล็กว่าค็อกเทลมาจริงฮะ ขอขยับได้ไหมแบบนี้ขอขยับได้ไหม โอ้โห เพลงก็มันคนก็มันขอขยับหน่อยได้ไหม ขอขยับหน่อยได้ไหมอย่างนี้ขอขยับหน่อยได้ไหม มาฮะ ขอเป็น60บูทแล้วกันนะ จัดไปหนักๆ50หมุนลุยพี่หลามขอลุยอีกที สวยไวลงมาสวย ชุดนี้ยังไง มับไหม โอ้ยแตกนอกอุ่นใจแตกในก็อุ่นจัง ไหวลงขอสัก2ชุดเถอะให้รู้จักไปเลยฮะว่าพี่หลามไม่ธรรมดานะพี่หลามเป็นน้องพี่เหลิมนะฮะ พี่เหลิมอยู่กับลุงพี่หลามอยู่ทะเล <laughs> จัดไปฮะ คูณ2มาก่อน ขอ scatter อีกสักชุดได้ไหม มาไหม โอ้โหยังไงวายลงสวยแตกนอกอุ่นใจจริง แตกในต้องซื้อยาแล้ว อีกสักชุดได้ไหม bet 60บูขอหนักๆได้ไหม ฮึบฮึบฮึบมับฉลามนั่น มันจะชอบงับคุณหรือเปล่ายังไงฮะ โอ้โหเมาแล้วแน่เลยฮะตอนนี้หลาม scatter อีกตัวนึงได้ไหมหลามขอก่อนกลับเล โอ้โหยังไงฮะ โอ้โหมันแตกนอกอุ่นใจจริงมันเหมือนจะมาให้เลยนะ ชุดนี้ยังไงฮะ หมื่นมาแล้วหมื่นมาแล้วนะหมื่นมาแล้วนะ เอาโหมาจนได้ดิมับโคให้ โอ้โหมายากมาเย็นแต่ก็มานะ มาแน่แม่จ้า ขอสูตรขอสูตรขอสูตรหลามนะกดหน่อยนะ โอ้โหยังไงฮะกดโอ้โหชุดนี้ยังไงไวลงพอดีชุดนี้ โอเคมาแล้วมาแล้ว ยังไงว่ามาไหมเนี่ย ขอเต็มเต็มสักชุดเถอะหลามขอเถอะ โอ้โหยังไงฮะชุดนี้โอ้โหเลย8หมุนไม่ธรรมดานะ หมื่นมาแล้วฮะหมื่นมาแล้วฮะ หมื่นมาแล้วเพลงก็มันคนก็มันตอนนี้นะหลามก็มันเฮ้ย จัดไปชุดนี้ อีก4หมุนขออีกสักหลายหนึ่งได้ไหมขออีกสักหลายขออีกสัก 2,000 บูทได้ไหม เพลงก็มันเว้ย ชุดนี้ยังไงวายเต็มเครื่องไหลมา โอ้โห3 7,200ซ้ำไหมขออีกตัวหนึ่งซ้ำไหม โอ้โห แตกแน่แม่จ๋า ไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้หนูน้องๆมาเล่นนะครับผมอายุต่ำกว่า18หลามไม่แนะนำนะ ถือว่าวันนี้เก็บ เบ็ดมาเยอะแล้วนะโอเคฮะหลามพอใจแล้วฮะ วันนี้หลามพอใจแล้ว โอเคฮะทุกคนหลามพอใจวันนี้เก็บมาได้เป็นหมื่นนะครับวันนี้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พี่หลามพาลุยนะฮะวันนี้ถือลาไปก่อนนะมาว่าเร็วแล้วนะยังแพ้ลานะเพราะว่าลาไปก่อน